ไปงานวันเด็กด้วยกันไหม จะไปด้วยกันก็รีบมา ทำไมหมูนี่ไม่ได้พบหน้า ไปกันดีกว่า คล้ายๆว่านายจากไกล เราเคยเป็นเพื่อนกันที่แสนดี วันนี้ก็เปลี่ยน ฉันเองก็ไม่เข้าใจ ไปงานวันเด็กด้วยกันไหม หรือไปช้อปปิ้งก็ยังได้ เออ เจ็บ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 โอ้ยเจ็บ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 
เสียงใคร
นี่ เปิดประตูไม่ดูเลย
โอ้ย
คนยืนอยู่ข้างนอกไม่เห็นหรือไงฮะ
เอ้าผมจะไปเห็นทะลุผ่านประตูได้ยังไงล่ะเออเจ๊มายืนขวางประตูทำไมหลังเจ๊ก็ยืนมาตรงนี้สิ เออ
เอ้า
มีอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วแต่งตัวซะ
ฮะ
ฮะคิดว่าหิมะตกเหรอเนี่ยฮะ
ใช่ ปีใหม่แล้วนะ ฉันกำลังจินตนาการว่าหิมะกำลังจะตก และฉันก็จะสารภาพรักกับคุณหมอ โดยการให้ช็อกโกแลต